ช่อง Tam Jai To Day บทที่ 1351 คนในโลง แต่เผ่าโลหิตบอกว่าที่นี่มีสมบัติที่เขาหลงเหลือเอาไว้ อยู่ที่ไหนกันล่ะ ขณะที่หลินหยุนกำลังครุ่นคิดบริเวณเก้าอี้หินที่อยู่ชิดด้านซ้ายมีประตูหินอีกบานหนึ่งเปิดออก ด้านในมีแสงสว่างไสว เป็นพื้นที่ใหญ่ขึ้นไปอีก หลินหยุนชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นจึงก้าวเข้าไป เมื่อเดินเข้ามาหลินหยุนอึ้งไป ที่นี่ราวกับดินแดนในอุดมคติใหญ่มาก อีกทั้งยังมีดวงอาทิตย์สีเหลืองอยู่บนหัว แน่นอนว่าไม่ใช่ดวงอาทิตย์จริงแต่เป็นหินผลึกสีเหลืองเปล่งประกายที่นุ่มนวลออกมา ตอนเห็นหินผลึกอันนี้แววตาของหลินหยุนวูบไหวทันที หินปู หินปูชนิดนี้ในบรรดาเผ่ามากมายบนโลกนี้เป็นสมบัติขั้นสุดยอดที่มีพรสวรรค์ของเผ่าปูไม้ ทั้งหมดของเผ่าปูไม้อันที่จริงล้วนมาจากหินปูอันนี้โดยกำเนิด นี่เท่ากับยาทองที่เผ่ามนุษย์ได้ฝึกตนต่อมาภายหลัง แต่ประโยชน์ของมันยาทองไม่สามารถเทียบได้ ในโลกที่มีเผ่ามากมายเผ่าปูไม้เป็นหนึ่งในเหยื่อชั้นยอด หินปูนี้ไม่เพียงแต่จะหลอมอาวุธเทพกลั่นยาได้ในนั้นยังแฝงไปด้วยพลังมากมาย สามารถเอามาฝึกตนได้ หลินหยุนเงยหน้ามองหินปูบนหัว ขนาดประมาณหัวคน ขนาดหลินหยุนยังค่อนข้างแปลกใจ หินปูขนาดประมาณนี้กลัวว่าเจ้าของหินปูอันนี้ในตอนนั้นคงต้องเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก มูลค่าของมันไม่ได้ไปกว่าสารจริงและเลือดหนึ่งหยดของเผ่าโลหิตอย่างแน่นอน เพราะในหินปูมีพลังขนาดใหญ่อยู่ หลินหยุนหรี่ตาลงยกมือขึ้นเพื่อจะเอาหินปูลงมา แต่ทว่าขณะนั้นลมปราณถูกปลดปล่อยออกมาช้าๆ หลินหยุนเลิกคิ้วขึ้นและรีบหันไปดู แต่ด้านหลังภูเขาจำลองที่อยู่ด้านหน้าไม่ไกลมีโลงศพไม้สีดำโลงหนึ่งปลิวออกมา ลมปราณที่เย็นเยือกอีกทั้งยังแข็งแกร่งในเวลาเดียวกันถูกปล่อยออกมาจากโลงศพไม้โลงนั้น เมื่อเห็นโลงศพโลงนี้ หลินหยุนหนังตากระตุกอีกครั้ง ไม้วิญญาณ นี่เป็นสมบัติที่ล้ำค่าและหายากขั้นสุดยอด ในโลกที่มีอยู่หลายโลกมีเพียงอาณาจักรเผ่าวิญญาณที่ผลิตสมบัตินี้ออกมา เผ่าวิญญาณ ไม่มีร่างกาย เมื่อฝึกตนจนถึงแดนขั้นสูงจำเป็นต้องหาสิ่งรองรับ และไม้วิญญาณเป็นสิ่งรองรับที่เป็นธรรมชาติและสอดคล้องกับเผ่าพวกเขาที่สุด อีกทั้งไม้วิญญาณยังมีประโยชน์ใหญ่อีกหนึ่งอย่าง นั่นก็คือทำเป็นโลงศพ มันเป็นวัสดุโลงศพไม้ที่ล้ำค่าที่สุดในโลกมากมาย หลังจากตายขอแค่จิตญาณยังอยู่ และสามารถเอาร่างกายมาไว้ในโลงศพไม้วิญญาณได้ ตำนานว่ากันว่ามีโอกาสรับรองว่าจิตญาณจะไม่ดับสูญ ส่วนเรื่องนี้จริงหรือเท็จหลินหยุนก็ไม่แน่ใจแค่รู้ว่ามีตำนานเช่นนี้ แต่ เผ่าวิญญาณแข็งแกร่งมาก อีกทั้งไม้วิญญาณมีจำนวนน้อยมาก ถึงเป็นมหากษัตริย์ ก็ใช่ว่าจะใช้โลงศพไม้วิญญาณได้ ทว่าตอนนี้ได้เจอโลงศพไม้วิญญาณโลงหนึ่งในที่แบบนี้เกินความคาดหมายของหลินหยุนแล้ว แต่ขณะนั้นเสียงต่ำและเย็นยะเยือกของผู้หญิงดังขึ้นมานายไม่ใช่เขานายเป็นใครทำไมถึงมีลมปราณสายเลือดของเขา เสียงออกมาจากโลงศพโลงนั้น หลินหยุนขมวดคิ้วเธอหมายถึงเสวียเหอเหรอ ในโลงศพโลงนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าจะเป็นผู้หญิงในภาพนั้น ผู้หญิงอาจตายไปแล้ว และใส่ไว้ในโลงศพไม้วิญญาณจิตญาณจึงไม่ดับสูญ ทันใดนั้นหลินหยุนก็คิดถึงเรื่องพวกนี้ดังนั้นตอนนี้จึงไม่นับว่าแปลกใจและค่อนข้างมีสติแน่วแน่ แค่อยู่ในสถานการณ์จิตญาณเขาไม่ได้กลัวอะไร แต่หลินหยุนยังคงระมัดระวังมากขึ้น คืนอีกฝ่ายไม่ได้เสียชีวิตแต่ยังมีชีวิตอยู่นั่นจะเป็นอันตราย ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเป็นไปไม่ได้ ผู้หญิงเงียบไปนานเสียงอันเย็นยะเยือกดังขึ้นอีกครั้งในยาทองของนาย มีสารจริงและเลือดของเขาปะปนอยู่เขายังไม่ตายใช่ไหมบอกฉันมาว่าเขาอยู่ไหน อีกฝ่ายมองออกเพียงแวบเดียวหลินหยุนไม่ได้แปลกใจแล้วพูดว่าเขาเรียกฉันมาเอาสมบัติของเขาฉันรับปากช่วยเขาให้พ้นจากความยากลำบากเขาโดนขังอยู่ในที่หนึ่งยังไม่ตาย แต่ถ้าไม่มีใครไปช่วยคงอดทนได้อีกไม่นาน อะไรนะ เมื่อผู้หญิงได้ยินอารมณ์แทบจะเปลี่ยนไปทันที โลงศพไม้วิญญาณเริ่มสั่นสะเทือนขึ้นมาอย่างแรง เขายังไม่ตายจริงเหรอ เขายังไม่ตายจริงเหรอ บอกฉันมาเขาอยู่ที่ไหนฉันจะไว้ชีวิตนาย เมื่อหลินหยุนได้ยินแววตาเขาเปลี่ยนไปทันที เหมือนเหตุการณ์จะไม่ค่อยปกติ ความรู้สึกที่แฝงอยู่ในน้ำเสียงของผู้หญิงคนนี้เหมือนจะไม่ปกติ อย่าบอกนะว่าตัวเองเดาผิด นี่เหมือนไม่ใช่ท่าทีระหว่างคนรัก เงียบอยู่ครู่หนึ่งหลินหยุนพูดอย่างไม่แสดงอารมณ์เขายังไม่ตายจริงๆโดนขังไว้ในที่ที่ไม่ไกลจากที่นี่ถ้าเธอยังมีชีวิตอยู่และสามารถออกจากที่นี่ได้ไปฆ่าเขาเป็นเรื่องที่ง่ายดายมาก แต่ตอนนี้ เธอน่าจะตายแล้วคงไม่สามารถออกจากที่นี่ได้สินะ ดังนั้นเธออยากฆ่าเขาน่าจะทำได้ยากมาก ลมปราณที่ออกมาจากโลงศพไม้วิญญาณ ยิ่งเย็นอย่าเยือก และหยุดสั่นสะเทือน ผ่านไปนานเสียงของผู้หญิงดังออกมาอีกครั้งเขาบอกที่นี่ให้นายรู้และให้เลือดสารจริงหนึ่งหยดให้นายมาเอาสมบัติที่เขาทิ้งไว้และนายรับปากจะช่วยให้เขาพ้นจากความลำบากใช่ไหม หลินหยุนพยักหน้าพูดว่าถูกต้อง ผู้หญิงเงียบไปอีกครั้งจู่ๆก็หัวเราะเย็นชาออกมานายพูดถูกฉันตายไปแล้วจริงๆเนิ่นนานมานี้จิตญาณของฉันทำได้เพียงอยู่ในโลงศพไม้วิญญาณนี้ เหตุผลที่ไม่อยากเกิดใหม่เนิ่นนานมานี้มีความคิดยึดติดกำลังฉุดรั้งฉันอยู่ ฉันรู้สึกมาตลอดว่าเขายังไม่ตาย แต่ฉันไม่กล้ายืนยันทั้งหมด แต่วันนี้ในที่สุดก็ยืนยันได้สักทีว่าความรู้สึกของฉันไม่ผิด เผ่ามนุษย์ นายต้องการสมบัติล้ำค่าที่นี่สินะ นาย เอ๊ะ มีหน้าล่ะเขาถึงทำการแลกเปลี่ยนกับนาย เป็นผู้บำเพ็ญเซียนที่ไม่ธรรมดา ยาทองระดับ4ทั้งหมดอยู่ในระดับเทพ ดี ดีมาก เผ่ามนุษย์แผนการของนายมีอยู่อย่างยิ่งใหญ่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ฉันจะได้สนองให้นาย แค่นายรับปากฉันหลังจากออกไปให้ฆ่าเขาซะฉันจะเอาสมบัติที่นี่ให้นายทั้งหมด ที่นี่มีสมบัติล้ำค่า3ชิ้น สามารถกลั่นยาทองระดับเทพ ตามที่นายต้องการได้ เผ่ามนุษย์ นายยังต้องคิดอีกไหม แววตาหลินหยุนวูบไหวแล้วพูดว่าฉันรับปากเขาแล้วภายใน1,000 ปีจะช่วยเขาออกมา ดังนั้นฉันไม่น่าจะทำตามความต้องการของเธอได้ อะไรนะเสียงของผู้หญิงเคร่งขรึมและเย็นชาทันทีเผ่ามนุษย์อยู่ต่อหน้าฉันก็แค่มดเท่านั้น นายพูดแบบนี้ไม่กลัวฉันฆ่านายตอนนี้เหรอ หลินหยุนสีหน้าไม่เปลี่ยนไปพูดอย่างราบเรียบว่าถ้าเธอทำได้ก็ลองดูได้ ผู้หญิงเค้นเสียงพูดออกมาว่าเผ่ามนุษย์ นายต้องคิดให้ดี ฉันสามารถให้สมบัติที่กลั่นยาทองระดับเทพ3ชิ้นกับนายได้เผ่ามนุษย์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเนรคุณพูดจาดูดีน่าเชื่อถือน่าเลื่อมใสแต่ไม่จริงใจคำพูดเชื่อถือไม่ได้สัญญาระหว่างนายกับเขาจะใส่ใจไปทำไมล่ะ ช่อง Tam Jai To Day บทที่1352ลูกชายจอมโจรดวงดาว คำพูดของผู้หญิงคนนี้ถ้าเกิดซิงเฟอร์อยู่ที่นี่ได้ยินอีกฝ่ายพูดแบบนี้คงโกรธควันออกหูโมโหเป็นอย่างมากและเกิดศึกใหญ่กับอีกฝ่ายแน่นอน แน่นอนว่าสู้ได้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง สรุปว่าบนโลกนี้ ไม่ว่าจะภายนอกหรือในโลกคุณชาง ไม่ว่าจะพูดกับใครว่ามนุษย์อย่างพวกคุณเป็นพวกเสแสร้งไม่จริงใจไม่รักษาสัญญา ภายนอกดูเป็นคนดีแต่ภายในคิดไม่ดีทุกคนคงจะโกรธจนเกือบตาย แต่หลินหยุนไม่ใช่อย่างนั้น ในใจไม่มีอารมณ์อะไรทั้งนั้น เพราะโลกที่มีอยู่มากมายถึงเผ่ามนุษย์จะแข็งแกร่งมากเรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อ แต่ความรู้สึกที่เผ่ามากมายมีต่อเผ่ามนุษย์เป็นอย่างที่ผู้หญิงคนนั้นพูดจริงๆชื่อเสียงของเผ่ามนุษย์ไม่ดี มาถึงที่นี่แล้วหลินหยุนไม่ได้รีบร้อน ยิ่งไปกว่านั้นผู้หญิงคนนี้ตายไปแล้วเขาจึงไม่กลัวอะไร ตอนนี้เขาอยากรู้ที่มาที่ไปของผู้หญิงคนนี้รวมไปถึงเผ่าสาบฟ้าและยุคโบราณกาลบนโลกนี้ทำไมถึงมีเผ่ายอดฝีมือที่มีแข็งแกร่งไร้เทียมทานมากมายขนาดนี้ บางทีผู้หญิงคนนี้อาจให้คำตอบเขาได้บ้าง เงียบอยู่ครู่หนึ่งหลินหยุนพูดอย่างราบเรียบว่าเรื่องนี้ไม่ได้รีบร้อน ฉันมีคำถามบางส่วนที่อยากถาม ผู้หญิงอึ้งไปอย่างเห็นได้ชัดเพราะลมปราณในโลงไม้เปลี่ยนไปเล็กน้อยแต่ก็พูดออกมาว่าถามมา หลินหยุนพยักหน้าแล้วพูดว่าที่นี่เป็นที่ตั้งของเผ่าสาบฟ้าในตอนนั้น เธอเป็นคนของเผ่าสาบฟ้าฉันอยากรู้ว่าเผ่าสาบฟ้าของพวกเธอเกี่ยวข้องอะไรกับเผ่าเทพสาบ เมื่อผู้หญิงได้ยินก็ตกใจมากลมปราณในโลงไม้เคลื่อนไหวทันทีวินาทีต่อมา ลำแสงสีดำส่องออกมาจากโลงไม้ทันใดนั้นหลินหยุนเห็นเงาของหญิงสาวยืนอยู่ตรงหน้าเขาทันที ผู้หญิงคนนี้เป็นคนเดียวกับผู้หญิงในภาพที่แขวนในวิหารเหมือนกันไม่มีผิดหน้าตางดงามจนไม่มีอะไรเปรียบได้ ในบรรดาผู้หญิงที่หลินหยุนรู้จัก มีเพียงเย่เอ๋อกับพี่ฉินหลันที่พอจะเอาชนะได้ ส่วนเซี่ยอยู่เวยหรืออีหลิงเทียบกับผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เลย จิตญาณกลายเป็นร่าง ไม่ใช่ร่างแท้จริง หลินหยุนกลับไม่แปลกใจ ดวงตาคู่สวยที่เย็นชาอันดำขลับหญิงสาวมองมายังหลินหยุนภายในแววตาเต็มไปด้วยความไม่อยากเชื่อ นายเป็นใคร ทำไมนายถึงรู้เกี่ยวกับเผ่าเทพสาบ หลินหยุนพูดอย่างราบเรียบว่าไม่เห็นเป็นอะไรเลย ฉันรู้อะไรเยอะมากมาย เธอสนใจแค่ว่าเผ่าสาบฟ้าของเธอเกี่ยวข้องอะไรกับเผ่าเทพสาบ ผู้หญิงมองหลินหยุนแล้วพูดว่าดูเหมือนว่านายไม่ใช่คนธรรมดา ก็ใช่กล้ากลั่นยาทองระดับเทพถึงอยู่ในโลกที่มีมากมาย ก็มีน้อยมาก นายจะเป็นเผ่ามนุษย์ทั่วไปได้ยังไงล่ะ แต่นายไม่ใช่สายเลือดโดยตรงของเผ่ามนุษย์ กลับกัน นายเป็นสายเลือดเผ่ามนุษย์ดาวไกอาแห่งนี้ ผ่านศึกโบราณกาลอันยิ่งใหญ่ เผ่ามนุษย์ดาวไกอา สามารถมีอัจฉริยะไร้เทียมทานแบบนายดูเหมือนว่าไม่ว่าอยู่ที่ไหนโลกที่มีมากมายก็ดีหรือดาวไกอาแห่งนี้ก็ดีเผ่ามนุษย์ช่างมีเงื่อนไขพิเศษจริงๆในเมื่อเรียกว่าเผ่ามนุษย์ นั่นก็คือความหมายของเผ่าหนึ่ง เผ่ามนุษย์เป็นเผ่าใหญ่ในโลกมากมาย ในอาณาจักรมากมายล้วนมีเผ่ามนุษย์อยู่ เป็นหนึ่งในเจ้าพ่อของเผ่าต่างๆโดดเด่นในโลกมากมาย แน่นอนว่าก็ต้องมีการสืบสายเลือด แต่เผ่ามนุษย์บนโลกกับเผ่ามนุษย์ดาวไกอายังคงมีความแตกต่างกัน เผ่ามนุษย์ดาวไกอานับเป็นเพียงชนพื้นเมืองที่ยังไม่เข้าสู่อารยธรรม ทางด้านสายเลือดก็มีความแตกต่างจากเผ่ามนุษย์บนโลกอย่างชัดเจน ผู้หญิงมองหลินหยุนเงียบอยู่ครู่หนึ่งดวงตาคู่สวยทะลุทะลวงเหมือนจะหาอะไรจากตัวหลินหยุน เผ่ามนุษย์ดาวไกอา ตอนนั้นเกือบจะรุ่งเรืองขึ้นมาเข้าสู่โลก แต่น่าเสียดายที่ยังทำไม่ได้ ถึงไม่เคยมียอดฝีมือไร้เทียมทานแต่ก็ไม่นับว่าอ่อนแอเกินไป หรือว่านายอาจจะได้รับการถ่ายทอดอะไรบางอย่าง จึงเข้าใจเกี่ยวกับเหล่าเผ่าเทวดาบำเพ็ญเซียนนับหมื่นใช่ไหม หลินหยุนพูดอย่างราบเรียบประมาณนั้น ผู้หญิงพูดว่านั่นไงล่ะ ชะงักไปครู่หนึ่งผู้หญิงสูดหายใจ เหมือนกำลังนึกย้อนไปในอดีตผ่านไปนานจึงพูดต่อแต่ก็ไม่มีอะไรที่จะพูดออกมาไม่ได้ เผ่าสาบฟ้าของฉัน อันที่จริงนับได้ว่าเป็นกิ่งก้านสาขาของเผ่าเทพสาบ แต่ว่าเผ่าเทพสาบไม่ยอมรับเท่านั้น เมื่อพูดถึงตรงนี้ผู้หญิงหัวเราะเบาๆยิ้มอย่างขมขื่น รอยยิ้มขมขื่นที่แฝงไปด้วยการเยาะเย้ยตัวเอง เผ่าสาบฟ้าของฉันแค่โดนเผ่าเทพสาบทอดทิ้งหรืออาจพูดว่ากลุ่มที่โดนขับไล่ออกจากเผ่าเทพสาบ ออกจากเผ่าบรรพบุรุษเทพสาบล่องลอยอยู่ในโลก เป็นแบบนี้ไม่รู้นานเท่าไหร่ มีโอกาสโดยบังเอิญเผ่าฉันพบทางมายังดาวไกอาแห่งนี้ ดาวไกอาในตอนแรก เป็นดาวบำเพ็ญที่กำเนิดใหม่อย่างสมบูรณ์แบบ ชีทิพย์หนาแน่นมาก เต็มไปด้วยสมบัติทั่วฟ้าดิน นี่ทำให้เผ่าฉันเห็นความหวังที่จะรุ่งเรืองขึ้นอีกครั้ง แค่ครอบครองดาวไกอาเชื่อว่าใช้เวลาไม่นานเผ่าฉันไม่เพียงแต่จะพัฒนาได้อย่างยิ่งใหญ่ถึงขนาดที่วันใดวันหนึ่งอาจกลับไปที่เผ่าบรรพบุรุษเทพสาบอีกครั้งก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสเป็นไปได้ แต่น่าเสียดายที่ความจริงไม่เป็นเช่นนั้น ตอนเผ่าฉันมาถึงกลับพบว่าบนดาวไกอามีเผ่าแข็งแกร่งของหลายๆโลก เช่นเผ่ามังกรเผ่าหงส์เผ่ากิเลน เผ่าเต่ามังกรเผ่าหงแดงเผ่างูบิน ถึงเผ่าสาบฟ้าของฉันเป็นแค่ส่วนย่อยที่โดนเผ่าเทพสาบขับไล่ออกมาไม่มีความได้เปรียบด้านจำนวนคนอย่างพวกเผ่ามังกรเผ่าหงส์เผ่าเต่ามังกรเป็นต้น แต่เผ่าฉันไม่ได้อ่อนแอ และสามารถส่งขึ้นไปบนสวรรค์ได้ ดังนั้นถึงเผ่าใหญ่พวกนั้นจะแข็งแกร่งแต่ไม่กล้าเฉยเมยต่อเผ่าของฉัน ยิ่งไปกว่านั้น อันที่จริงพวกเขาก็ไม่รู้ว่าเผ่าฉันโดนเผ่าเทพสาบขับไล่ออกมาแล้ว ถึงพวกเขาเป็นเผ่าแข็งแกร่งแต่ไม่สามารถเอาข้อมูลที่มีบนดาวไกอาส่งกลับไปที่โลกได้ เพราะทุกครั้งที่เพิ่มมาหนึ่งคนจะสิ้นเปลืองทรัพยากรเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคน ใครก็ไม่โง่ขนาดนั้น หลินหยุนฟังแล้วพยักหน้าเบาๆ เป็นเช่นนี้จริงๆ จุดนี้เข้าใจได้เป็นอย่างมาก ถ้าเป็นเขา พบดาวบำเพ็ญที่กำเนิดใหม่ที่ทิพย์หนาแน่นสมบัติทั่วฟ้าดินนับไม่ถ้วนเขาก็ไม่มีทางบอกใครเด็ดขาด หลินหยุนพยักหน้าอีกครั้งและถามต่อทันทีงั้นเสวียเหอเผ่าจิวหลีจนไปถึงชื่อโหยวล้วนเป็นยอดฝีมือผู้มีความสามารถของเผ่าใหญ่ในหลายๆโลกเสวียเหอเป็นทายาทของเผ่าโลหิตกับเผ่าชะตาจิวหลีเป็นทายาทหรือไม่ก็สายเลือดของเผ่างูบิน งั้นจักรพรรดิชื่อโหยอยู่เผ่าไหนกัน สำหรับชื่อโหย นี่เป็นจุดที่หลินหยุนสับสนเป็นอย่างมากว่ากันตามเหตุผล เผ่าแต่ละเผ่าที่พูดไปด้านบนอันที่จริงล้วนเป็นเผ่าแข็งแกร่งของหลายๆโลก เว้นแต่ชื่อโหยเท่านั้น ในประวัติศาสตร์ของชาวจีนมีตำนานเกี่ยวกับจักรพรรดิหวงตี้และจักรพรรดิหยานตี้เริ่มทำสงครามกับชื่อโหย ถึงกระทั่งที่มีการบรรยายเกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของชื่อโหย แต่หลินหยุนก็ไม่รู้ว่าชื่อโหยมีที่มาที่ไปอย่างไรกันแน่ ว่ากันตามข้อเท็จจริงควรจะเป็นอัจฉริยะของเผ่าแข็งแกร่งหลายๆโลกถึงจะถูก แต่ในบรรดาเผ่าแข็งแกร่งของหลายๆโลกไม่มีเผ่าที่อธิบายว่าเป็นอย่างนั้นในประวัติศาสตร์จีน เมื่อได้ยินหลินหยุนถามถึงชื่อโหยแววตาของผู้หญิงเหมือนนึกย้อนไปในอดีตอีกครั้งผ่านไปนานเหมือนเธอสูดหายใจเบาๆแล้วพูดช้าๆว่าเขาเป็นลูกชายจอมโจรดวงดาวของโจรดวงดาว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ